สวัสดีครับน้องๆ กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะครับ วันนี้จะมีเรื่องอะไรที่น่าสนใจ เดี๋ยวเรามาติดตามพร้อมๆกันเลยครับ
สวัสดีค่ะคุณตา
สวัสดีจ้ะวันนี้ไปเรียนมาเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยหรอกค่ะคุณตา
ไม่เหนื่อยแล้วทำไมทำหน้าแบบนั้นล่ะกิ่ง
กิ่งกำลังสงสัยเรื่อง สำนวน สุภาษิต คำพังเพยที่เรียนมาวันนี้ค่ะ คุณตาช่วยอธิบายให้กิ่งฟังหน่อยได้ไหมคะ
ได้สิจ๊ะตั้งใจฟังให้ดีนะ
ค่ะคุณตา
สำนวนคือถ้อยคำหรือข้อความที่กล่าวสืบต่อกันมาช้านานแล้วมีความหมายไม่ตรงตามตัวหรือมีความหมายอื่นแฝงอยู่แสดงถึงความเป็นผู้มีศิลปะที่ดีในการสื่อสาร คนไทยนิยมใช้สำนวนโวหารมาแต่โบราณเพื่อกล่าวเปรียบเปรยท้วงติงสะกิดใจให้ข้อคิดแก่ผู้ฟังและผู้อ่าน สำนวนมีหลายลักษณะเช่น 1. สำนวนที่ใช้เปรียบเทียบเพื่อให้เข้าใจเรื่องที่พูดถึงแฝงด้วยข้อคิดเรียกว่าคำพังเพยเช่น แกะดำหมายถึงคนที่ทำตัวแตกต่างจากผู้อื่น กิ้งก่าได้ทองหมายถึงเย่อหยิ่งเพราะได้ดีหรือมีทรัพย์เพียงเล็กน้อย เอามือซุกหีบหมายถึงหาเรื่องเดือดร้อนใส่ตัวโดยใช่เหตุ จับปลาสองมือหมายถึงทำสองฝักสองฝ่ายไม่แน่นอน ปลาใหญ่กินปลาเล็กหมายถึงผู้มีอำนาจมากกว่ากดขี่ข่มเหงผู้ที่อ่อนแอกว่า 2. สำนวนที่ใช้เปรียบเทียบเพื่อสอนให้ทำหรือเว้นไม่ให้ทำเรียกว่าภาษิตหรือสุภาษิตเช่น จับปูใส่กระด้งหมายถึงยากที่จะทำให้อยู่นิ่งๆได้ ช้างตายทั้งตัวเอาใบบัวปิดไม่มิด หมายถึงการทำความผิดใหญ่หลวง ย่อมไม่อาจปกปิดได้ ต้องมีผู้รู้ไม่วันใดก็วันหนึ่ง น้ำลดตอผุด หมายถึงเมื่อหมดอำนาจความชั่วที่ทำไว้ก็ปรากฏ น้ำขึ้นให้รีบตัก หมายถึงมีโอกาสทำอะไรให้เป็นประโยชน์แก่ตัวเองให้รีบทำ วัวหายล้อมคอก หมายถึงของหายแล้วจึงจะเริ่มป้องกัน เรื่องเกิดขึ้นแล้วจึงคิดแก้ไข ตักน้ำรดหัวตอ หมายถึงแนะนำพร่ำสอนเท่าไหร่ก็ไม่ได้ผล 3. สำนวนที่เป็นความหมายเปรียบเทียบหรือความหมายแฝง ไม่ได้มีความหมายตรงตามความหมายเดิม เช่น คำว่าหงส์ในความหมายตรง หมายถึง ชื่อนกจำพวกเป็ด ลำตัวใหญ่ คอยาว มีหลายชนิด เช่น หงส์ขาว หงส์ดำ คำว่าหงส์ในความหมายแฝงหมายถึง บุคคลที่มีความงดงามอ่อนช้อยเป็นสง่า เช่น ความหมายตรงคือ หงส์ขาว เป็นพันธุ์ชนิดหนึ่งของหงส์ คำว่าหงส์ความหมายแฝงคือ ถ้าสุดารู้จักเลือกคบคนดี เธอก็จะเป็นหงส์ไปด้วย คำว่าหินในความหมายตรงหมายถึง ของแข็งที่ประกอบด้วยแร่ชนิดเดียวหรือหลายชนิดรวมตัวกันอยู่ตามธรรมชาติ คำว่าหินในความหมายแฝงหมายถึง ยากมาก เช่น ข้อสอบหิน เข้มงวดมาก ความหมายตรงคือ หินก้อนนี้แข็งมาก ความหมายแฝงคือ ข้อสอบวิชาคณิตศาสตร์หินมาก คำว่าหนอนในความหมายตรงหมายถึง ชื่อสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลัง ที่มีลำตัวยาวอ่อนนุ่ม ไม่มีระยาง คำว่าหนอนในความหมายแฝงหมายถึง คนที่ชอบหมกมุ่นอยู่กับการอ่านหนังสือ เช่น ความหมายตรงคือหนอนกินใบไม้ ความหมายแฝงคือ เธอเป็นหนอนหนังสือ คำว่าอีกา ในความหมายตรงหมายถึง ชื่อนกตัวดำ ร้องกา กา คำว่าอีกา ในความหมายแฝงหมายถึง คนเห็นแก่ตัวมากและใจร้าย เช่น ความหมายตรงคือ ฉันเห็นอีกาอยู่บนต้นไม้ คำว่า อีกา ความหมายแฝงคือ ผู้หญิงคนนี้ใจดำเหมือนอีกา คำว่าลิงในความหมายตรงหมายถึงชื่อสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมลักษณะคล้ายคน คำว่าลิงในความหมายแฝงหมายถึงเด็กที่ซุกซนอยู่นิ่งไม่ได้ เช่น ความหมายตรงคือลิงบนต้นไม้ ความหมายแฝงคือเด็กคนนี้ซุกซนเหมือนลิง 4. สำนวนที่เป็นปริศนาคำทายซึ่งเป็นการเล่นแบบหนึ่งของไทยใช้ทายเพื่อให้เกิดความสนุกเพลิดเพลินและฝึกเชาปัญญา เดี๋ยวตาจะทายแล้วให้กิ่งตอบดีไหมจ๊ะ
ค่ะคุณตา น่าสนุกจัง
อะไรเอ่ยยาวแค่ศอกถอนขนออกยาวตั้งวา
อะไรนะ อ๋อ ขวานค่ะคุณตา
ถูกต้องจ้า
ต่อไปกิ่งขอเป็นคนถามบ้างนะคะ อะไรเอ่ย กลมกลิ้งกลม อยู่บนพื้นธรณี สีแดงอยู่ในกลมกลิ้งกลม
คำถามนี้ง่ายมากๆแตงโมไงล่ะ
คุณตาเก่งจังเลยค่ะ กิ่งขอทายอีกได้ไหมคะ
ได้สิจ๊ะ
อะไรเอ่ย ดินอะไรอยู่ในกระเป๋า
ดินสอใช่ไหม
คุณตาเก่งจัง ตอบถูกหมดเลย
คราวนี้เป็นคำถามของตาบ้าง อะไรเอ่ยต้นเท่าขาใบวาเดียว
ต้นกล้วยใช่ไหมคะ
ใช่จ้า คำถามสุดท้ายแล้วนะตอบให้ถูกล่ะ อะไรเอ่ยสูงเยี่ยมเทียมฟ้าดูไปดูมาต่ำกว่าหญ้านิดเดียว
อะไรนะ คุณตาช่วยหน่อยสิคะ
ก็ภูเขาไงล่ะจ๊ะ เป็นยังไงบ้างตอนนี้เข้าใจสำนวนสุภาษิตดีหรือยังจ๊ะ
เข้าใจมากเลยค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ เดี๋ยวกิ่งขอตัวไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะคะ ร่วมด้วยช่วยคิด
จงยกตัวอย่างคำพังเพยและสุภาษิตมาอย่างละ5ประโยค เรามาดูตัวอย่างคำตอบกันนะครับ คำพังเพยได้แก่ แกะดำ กิ้งก่าได้ทอง เอามือซุกหีบ จับปลาสองมือ ปลาใหญ่กินปลาเล็ก สุภาษิตได้แก่ ตักน้ำรดหัวต่อ บัวหายล้อมคอก น้ำขึ้นให้รีบตัก น้ำลดต่อผุด จับปูใส่กระด้ง น้องๆครับ วันนี้เวลาของพี่ก็หมดลงแล้วนะครับ น้องๆอย่าลืมกลับไปทบทวนอย่างสม่ำเสมอด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ